รถก็คือจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อที่ที่ขับช้านี่ไม่ใช่นะนั่งเปลี่ยนสีรถอยู่ เหลือเวลาเจ็ดนาที คุณต้องเริ่มจัดจานได้แล้วไม่ใช่นะคะ เรียกว่าเนื้อที่คุณทำเนี่ยจะต้องสุกได้แล้วนะคะ เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ คุณต้องรีบจัดจานได้แล้ว รีบแล้วค่ะ เรียกว่าเห็ดที่คุณได้ไปทอดนะคะ ฟิเลมิยองกองบงสระเกอเนี่ยจะต้องลงจานได้แล้วนะคะ พร้อมน้ำซอสนะคะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทช่องกินไก่บูและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะและวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะพาทุกคนนะคะ มาดูการแข่งตกแต่งบ้านธีมสีรุ้งนั่นเองค่ะเย้ ครั้งที่แล้วนะคะ เราแข่งตกแต่งบ้านธีมสีเขียวไปนะคะ วันนี้อยากมาในธีมสีรุ้งบ้างนะคะ เดือนนี้ก็จะเห็นคอนเทนต์สีรุ้งค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็น Pride Month นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะ คนที่จะมาเข้าร่วมการแข่งตกแต่งบ้านสีรุ้งนะคะ ก็มีน้องไอรีนนะคะ น้องอะตอม โทมัส น้องพีชนะคะ น้องอาริน น้องยี่หวาเด็กใหม่นะคะ ออมวาชีน้อง น้องชินะนะคะ น้องมีน น้อง น้ำหนาวนะคะ น้องน้ำมนต์ อิมอิม อันดา ไอดา มิลลี่ อันนูนะคะ แล้วก็น้องเมลที่อยู่ตรงด้านนี้ไม่มีจุดยืนในสังคมนั่นเองนะคะ แล้วใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ ไอ จี พี่ริต้านะคะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคท ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะ ลองจิ้มเข้าไปแล้วก็เข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไปอัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ มีหกสีนะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเคชั่นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มดูกัน แข่งตกแต่งบ้านธีมสีรุ้งในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป ไปค่ะแวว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 นี่ดูดูด้วยว่าใครแต่งชุดอลังการสุดวายพี่ริต้านั่งทันน้องเมลจะแย่งพี่ริต้านั่งค่ะแต่แย่งไม่ทันแล้วนะ <laughs> ตอนนี้นะคะทางบรูคเนี่ยเขาอัปเดตนะคะ ให้พร้อมเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแบบจัดการสีรุ้งอะไรได้สวยงามตามท้องเรื่องแน่นอน พี่ริต้าก็เลยอยากจะมามาแข่งตกแต่งบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆน้องๆอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ริต้าทำคอนเทนต์แข่งตกแต่งบ้านแบบติดๆกันเลย เพราะว่าเพิ่งจะลงแข่งตกแต่งบ้านสีเขียวไปเองนะคะ แต่ว่าก็คือแบบมันอัปเดตอะก็เลยแบบอยากมาแบบให้ดูแบบการอัปเดตใหม่ของมันด้วยนะคะ ว่าแบบว่า prop ที่มันเปลี่ยนสีไปเป็นสีรุ้งแล้วน่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อยากให้มาดูตรงนี้นั่นเองก็เลยมาทำคลิปนี้นั่นเองนะคะ โอเคแล้วเราจะไปกันได้หรือยังโอ้โหความวุ่นวายบนโลกใบนี้ นั่งชิลอยู่ริมท้ายรถไปค่ะ รถก็คือจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อที่ที่ขับช้านี่ไม่ใช่นะนั่งเปลี่ยนสีรถอยู่ <laughs> รถจะเปลี่ยนสีไปด้วยนะไปไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นสีรุ้งนั่นเองค่ะเอ้ยสีฟ้าน่าจะดูดีสุดนะลูกนะดูทรงแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้นะคะอ่าตรงนี้เราแบ่งทีมให้น้องๆเอาแบ่งออกแบ่งแบ่งออกเป็นสี่ทีมเรียบร้อยแล้วนะคะให้เวลาสิบนาทีนะคะไม่รู้ให้เวลาเยอะไปไหมนะคะโอเคจับเวลา สิบนาทีค่ะเริ่มเอ่อพี่ริต้าไม่ได้กำหนดว่าเป็นบ้านพรีเมียมหรือบ้านฟรีนะคะให้น้องๆเนี่ยเลือกบ้านกันได้เลยนะคะให้เลือกตามความเหมาะสมได้เลยว่าเอ่อบ้านหลังไหนมันจะสร้างแล้วมันจะออกมาเป็นสีรุ้งได้สวยงามที่สุดนั่นเองนะคะน้องบอกสร้างบ้านใกล้ๆกันนะคะจริงค่ะจริงแล้วดูด้วยนะคะว่าว่าใครเป็นคนสร้างอ่ะแล้วก็อย่าหลุดนะอ้าวใจตรงกันนะคะสองคนนี้ใจตรงกันเพราะว่าเห็นว่ามีสีสีใช่ปะเอาล่ะสรุปก็คือสี่ทีมก็คือจะสร้างสร้างสร้างบ้านหลังเหมือนกันหมดนี่ไม่ได้นะคะ และนี่คืออะไรอ้าวมานี่มานี่ทีมใครเนี่ย <laughs> ทีมตอนนี้มีการหลงทีมกันนิดๆหน่อยๆนะคะบ้านหลังนี้แลดูเป็นสีสีรุ้งดีนะหลังนี้ว่าไงเนี่ยฮึมหลังนี้ว่าไงเนี่ยฮึมอันดาทีมสามอ่าอันดาแต่ว่าทีมสามนี่ถือว่าเลือกเลือกได้ดีนะคะอันนี้คือน้องไอด้าเหรอนี่ถือน้องชีนะน้องไอด้านะคะนี่น้องไม่ยอมเขียนชื่อด้วยนะคะ <laughs> น้องตัวเล็กสุดในย่านนี้นะย่านวัดใหญ่ <laughs> โอ้โหสีรุ้งนะคะทุกคนย้ำอีกทีนะคะว่าสีรุ้งบ้านหลังนี้สร้างดีๆนะคะ produce ออกมาให้มันเป็นสีรุ้งให้ได้นะคะถ้าน้องจะเลือกหลังนี้แล้วยากนะเพราะว่าแล้วว่าเปลี่ยนหลังเปลี่ยนหลังเถอะลูกจริงๆนี่นะคะโทมัสเลือกหลังนี้นะคะอันนี้บ้านน้องเซนเลือกหลังนี้โอเคอ้าวเกิดการบ้านหลังเหมือนกันนะคะระหว่างหลังนี้กับหลังนี้แต่พี่ริต้าไม่ได้ว่าอะไรคือสร้างเหมือนกันได้ไม่ได้มีกฎว่าจะต้องห้ามเหมือนนะคะสร้างเหมือนกันได้แต่ขอให้มันออกมาดีแค่นั้นพอนี่ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ยพี่ริต้าก็ ไม่ได้กดเลยฮะ กดก่อนจับเวลาสิบนาทีนะคะจับเวลาโอเคค่ะพี่ริต้านะคะจับเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมดสิบนาทีนะน้องๆพี่ริต้าชอบพี่เอเอไหมคะชอบก็ได้ค่ะไม่ได้ชอบพี่เอเอที่สุดอะหมายถึงในวงบัสอะนะพี่เอเอสำหรับพี่ริต้าพี่ริต้าเฉยๆนะคะ <laughs> พี่เอจะเฉยๆจะชอบเป็นภูทัชชัยจินวุกเอ่อมีใครอีกอะขุนพลอืมแต่ประมาณนี้นะคะ ที่เธออาจจะชอบฮาร์ดก็น่ารักนะคะสรุปก็คือชอบทุกคนงงมากอย่าลืมสร้างชื่อทีมนะคะไม่ใช่สร้างตั้งชื่อทีมนะคะตอนนี้นะคะเก้านาทีจริงๆพี่ริต้าเพิ่งจะมาจับเวลาเนี่ยถือว่าน้องได้เวลาทดไปนะคะอย่าลืมนะเฮ้ยอันนี้เป็นกอหญ้าสีรุ้งถือว่าทำได้ดีสวยงามตามท้องเรื่องนะคะโอเคกอหญ้าสีรุ้งนะมันต้องไม่เหมือนกันแหละการตกแต่งอ่ะอย่าลืมนะสปอตไลท์สีรุ้งนี่พี่ริต้าว่าก็เป็นเรื่องที่น่าน่าสนใจนะเฮ้ยพี่ริต้างงว่าทำไมน้องถึงวาง prop บนถนนได้อะเอองงป่ะทุกคนคือเฮ้ยพี่ริต้าต้องไปทำป้ายแถวนี้มีป้ายปะ Boy got me treat me like a princess นะนะนะมีป้ายตรงนี้ไปเราไปถล่มที่ป้ายกัน พี่ริต้าจะไปตกแต่งป้ายระหว่างรอเดี๋ยวพี่ริต้าตกแต่งแข่งกับน้องๆนี่อุ้ยไม่เอาดีกว่า Rainbow Kit Kat Village เป็นเท้าก็ได้ Rainbow Rainbow เป็นเมืองนะคะเป็นเมือง I gotta treat me like a princess ใจมันวอรีอันนี้เป็น background แล้วก็เอาอันนี้เป็น word แล้วกันโอเค Rainbow Kit Kat Town เหมือนได้ rainbow มัน rainbow ได้แค่นี้มาพี่ริต้าไปตกแต่งแข่งกับน้องๆดีกว่า <laughs> ไม่เอาทีมสามชื่อ Rainbow is my love นะคะผมต้องอยู่ทีมไหนนะคะผมเพิ่งถึงบ้านก็เลยเพิ่งมาอยู่ทีมสามค่ะโอเคงานทีมสามเร็วๆนะคะน้องๆจับเวลานะคะจะมาเอื่อยเฉอยอยู่ไม่ได้นะเหลือเวลาเหลือเวลาเจ็ดนาทีอุ้ยเหลือเวลาเจ็ดนาทีคุณต้องเริ่มจัดจานได้แล้วไม่ใช่นะคะเรียกว่าเนื้อที่คุณทำเนี่ยจะต้องสุกได้แล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวห้านาทีค่อยจัดจานทีมสองทีมรุงที่รักโอ้โห ลุงรักบัดอ้วนโอ้โหมาชิกมีมิลลี่น้ำมนต์บะมะมันมันคือใครเนี่ยมันหนึ่งสองสามสี่มันคือใครอ่ะมิลลี่น้ำมนต์นั่นสิอาจจะแค่สี่คนหรือเปล่าทีมสามสวยหล่อทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะกอยงกอย่าอะไรเนี่ยเอ่อสีลุ้งนะคะธีมสีลุ้งนะอย่าลืมนะคะว่าอันนี้คือธีมสีลุ้งไม่ใช่ว่าบ้านจะเป็นสีสีอย่างเดียวไม่ได้นะคะ prop นะคะเน้น prop prop สีลุ้งนะคะอ่าถือว่าทีมนี้ทำได้ดีมากกอหญ้าสีลุ้งแล้วยังทับสปอตไลท์อีกแล้วหนูจะสร้างกอหญ้าทำไมเนี่ยลูกถ้าหนูจะเอาสปอตไลท์มาทับทับกอหญ้าไม่ต้องไม่ต้องสร้างกอหญ้ามันเปลืองมันเปลือง prop นะคะหนูเอากอหญ้าเนี่ยไปเนี่ยริมริมก็ได้อืมถ้าถ้าหนูจะทำแบบนี้มันก็จะใจมันเบลอรีเฮ้ยอันนี้พรมสีรุ้งด้วยนะคะยังไงยังไงหลังคงหลังคาตกแต่งได้หมดนะคะ บ้านหลังนี้น่าจะตกแต่งง่ายสุดแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันมีแบบชั้นครึ่งมันเป็นบ้านหลังเล็กๆข้างในก็ไม่มีอะไรตกแต่งบ้านเน้นว่ารอบบ้านจะต้องสวยนะคะจะบอกว่าลูกโป่งมันก็เปลี่ยนสีได้นะน้องๆเผื่อใครไม่รู้ลูกโป่งเปลี่ยนสีได้นะคะน้องสามารถทำลูกโป่งให้เปลี่ยนใช่ปะหรือพี่ริต้ามั่วแป๊บนึงนะเดี๋ยวลองดูลูกโป่งคุ้นๆว่าลูกโป่งเปลี่ยนสีได้อันเนี้ยลูกโป่งเปลี่ยนสีได้นะอืมเนี่ยชี้แนะให้เผื่อใครจะทำลูกโป่งแบบลูกโป่งเปลี่ยนสีได้เด้อน้องๆลูกโป่งนะเปลี่ยนสีได้นะใจมันเบลอรีทำไงมันเอาตกเลยมัวแต่ซนเหลือเวลาอีกห้านาทีเท่านั้นนะคะน้องบอกอะไรอ่ะแต่พี่ริต้าไม่น่าเข้ามานะพาไปไมงะคือมันมีบางบางช่วงบางจุดของบ้านที่พี่ริต้าไม่น่าเข้าหรอตู้เซฟเหรอถ้าตู้เซฟอาจจะไม่เข้านะคะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะไปปล้นเฮ้ยหลังนี้เริ่มออกมาดูดีนะคะด้วยกอหญ้าส่วนหลังเนี้ยงงๆมากเลยตอนแรกยังสวยอยู่เลยนะคะเอาสปอตไลท์ไปทับกอหญ้าเฉยเลยเออกอหญ้าน้องเด่นชัดดีนะคะ ใจมันเบลอรีย้ำนะคะ prop เน้นสีรุ้งใช้การเปลี่ยนสี เยอะๆนะคะ นี่ย้ำอีกที ใจมันเบอร์ลีนะคะทำไงมันคิดถึงเธอดีนะคะ ใช้การเป็นสีเยอะๆได้เลยนะคะ เหลืออะไรอีกยังไม่ได้กดดันเลย เหลือเวลาอีกสี่นาที สู้ๆนะคะ สู้ๆสู้ๆตอนนี้นะคะ สังเกตว่าทุกบ้านมีสปอตไลท์หมดเลย เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่มีใครทำตามใครหรอก อุ๊ย หลังนี้มีดอกไม้ด้วย น่ารักมากเลย สปอตไลท์ เออ พี่ลิต้าว่าต้นคริสต์มาสสีแดงนี่ก็สวยดีนะ บ้านหลังนี้สีก็สดดีนะคะ แต่ว่าข้างในไม่รู้เป็นไงนะคะ เอ่อ เท่าที่เห็นข้างในเหมือนยังโล่งอยู่เลยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน หลังนี้เน้นทางไฟเส้นนะคะ ไฟเส้นเป็นสีรุ้ง ข้างนอกสีสันอาจจะยังไม่ครบนะคะ เพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะน้องๆ ไม่ใช่ว่าบ้านหนูสีรุ้ง แต่ว่าแค่ไฟเส้นเป็นสีรุ้งมันไม่พอจริงๆนะคะ เพราะว่าไฟเส้นเนี่ยมันมันประดับเออมันไม่ได้ขับสีออกมาขนาดนั้นอ่าพี่ริต้าใช้คำถูกด้วย ไฟเส้นมันยังขับสีมาแบบไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะเด็กๆ เหลืออะไรอีก เหลือสองนาทีค่ะ เหลือเวลาอีกสองนาทีนะคะ อย่าลืมชื่อทีมหน้าบ้านนะคะ ตั้งชื่อทีมหน้าบ้านด้วยนะคะ ฮัลโหล ตั้งชื่อทีมด้วยเด้อ อย่าลืมตั้งชื่อทีมนะคะ ทีมยูนิคอร์นจ๋าอันเนี้ย บ้านหลังนี้ยังไม่มีชื่อทีมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมชื่อทีมนะคะ หลังนี้ หลังนี้เป็นไงบ้างชื่อทีม พี่ลิต้าคะหนูว่าว่าถ้าจะไปทีละทีมแบบดูทีละทีม อ่ะทำไม มันจะมีคนแต่งเกินเวลาค่ะ อ่า มันจะมีคนแต่งเกินเวลานะคะ ก็ทำไงดีอะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงดีคะ อูอูงั้นถ้าหมดเวลาแล้ว ทุกคนต้องออกมานอกบ้าน เตรียมถ่ายปกเท่านั้นนะคะ โอเค มันจะมีปัญหาหนึ่งคือสมมุติว่าพอหมดเวลาแล้วใช่ปะพี่ริต้าไปเข้าทีละบ้าน พอพี่ริต้าเข้าบ้านหลังนี้ปุ๊บ บ้านหลังอื่นแอบแต่งค่ะ ไม่ยอมเสร็จสักทีนะคะ แอบแต่ง โอเค พี่ริต้าก็เลยตกลงทีม อะไรนะ ตกลงทีมอะไรจบลุง อ๋อ หมายถึงชื่อทีมใช่ไหมให้น้องๆตั้ง เหลือ เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ คุณต้องรีบจัดจานได้แล้ว รีบแล้วค่ะ เรียกว่าเห็ดที่คุณได้ไปทอดนะคะ ฟิเลมิยองกองบงสระเกอเนี่ย จะต้องลงจานได้แล้วนะคะ พร้อมน้ำซอสนะคะ หิวเลย เร็วๆนะคะ เร็วๆนะ ชื่อทงชื่อทีม อันนี้ชื่อทีมมาแล้วนะคะ โอเค เร็วๆนะคะ ถ้าหมดเวลาทุกคนต้องออกมายืนหน้าบ้านนะคะ พร้อมถ่ายปก เร็วๆนะคะ สามสิบวิค่ะ คุณต้องรีบจัดจานได้แล้ว จัดจานอีกแล้ว สามสิบวินะคะ อยากได้เวลาเพิ่มไหม ถามน้องแค่นี้ มีใครอยากได้เวลาเพิ่มไหมคะ ถามทุกคนนะ รวมๆอยากได้เวลาเพิ่มไหมคะ อยาก โอเค อยาก ให้เพิ่มอีกห้านาทีพอไหม โอเค จับเวลาห้านาที ได้ น้องอยากได้เวลาเพิ่ม จับเวลาค่ะ ห้านาที สำรวจความเรียบร้อยด้วยนะ ใครเสร็จก่อนสามารถบอกพี่ริต้าได้เลยนะโอเคบ้านหลังนี้ถ่ายปกก่อนโอเคค่ะพาไปชมทีมแรกนะคะก็คือทีมสองนั่นเองนะคะกับการแต่งบ้านสีรุ้งนั่นเองนะคะรุ้งรัดบัดอ้วนนะคะสมาชิกมีมิลลี่อิมน้องมีนอนูแล้วก็น้ำมนต์นั่นเองอ๋อตอนแรกที่เขียนว่ามันก็คือมีนนั่นเองนะคะโอเคเพราะฉะนั้นอ่ะเราไปดูข้างนอกกันข้างนอกนะคะประดับประดาด้วยลูกโป่งสีพาสเทลนะคะแล้วก็เป็นไฟเส้นสีรุ้งดอกไม้สามสีนะคะอันนี้คือทีมสองโอเค เราเข้าไปในบ้านเลยไหมรอบๆบ้านมีอะไรไหมลูกโป่งลูกโป่งอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะเข้าไปในบ้านได้เลยอะข้างในบ้านอ่าเป็นสีรุ้งอยู่นะนี่ไงน้องเขามาเน้นตกแต่งในบ้านนะคะลูกโป่งก็เป็นสีรุ้งนะคะเก้าองเก้าอี้โต๊ะเตอนะคะไม่รู้ว่าเขามีมาให้อยู่แล้วหรือเปล่ากองเงินก็เป็นสีรุ้งนะคะเอ้ยถือว่าดูดีอยู่นะมีกล่องของขวัญด้วยนะคะหลากหลายสีนะคะแล้วพี่ริต้าต้องไปห้องไหนไหมตรงนี้นะคะก็มีลูกโป่งสีรุ้งพี่ริต้าดูข้างนอกบ้านแล้วใช่ปะใช่แหละไม่ต้องอ่าในห้องน้ำก็มีอะไรนิดหน่อยนะคะเราขึ้นไปข้างบน ห้องข้างบนอ่าประกอบไปด้วยไฟเส้นแล้วก็เตียงนงเตียงนอนเป็นสีรุ้งหมดเลยนะคะก็องค์เก้าอี้บ้านนี้ได้เปรียบที่สีมันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนี่ไฟเส้นสีรุ้งซ้อนๆกันเออถือว่าตอบโจทย์ตรงโจทย์นะคะในความเป็นสีรุ้งนะคะผ่าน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 โอเคประมาณนี้นะคะประมาณนี้โอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับทีมสองนะคะใครที่ชอบการตกแต่งนะคะของทีมนี้นะคะก็โหวตให้น้องกันด้วยนะคะชื่อชื่อว่าลุงรักบัดอ้วนนั่นเองนะคะก็สามารถโหวตใต้คอมเมนต์ได้เลยนะสวยงามตามท้องเรื่องมากโอเคค่ะเราไปดูกันนะคะของทีมทีมที่หนึ่งนั่นเองชื่อทีมว่ายูนิคอร์นจ๋านะคะนี่เขาตกแต่งนะคะโดยมีเอ่อเป็นสปอตไลท์สีรุ้งนะคะอยู่หน้าบ้านเลยแล้วก็เอากอหญ้าออกเรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นความคิดที่ฉลาดมากเพราะตอนแรกหนูเอาสปอตไลท์ไปทับกอหญ้าแล้วรู้สึกว่าเสีย prop พื้นที่ prop แบบฟรีๆมากๆเลยนะคะโอเคแล้วฝั่งนี้เป็นยังไงฝั่งนี้เป็นกอหญ้าอ่าโอเคแล้วก็มีเป็นรถนะคะสีรุ้งนั่นเองแล้วพี่ริต้าก็ขึ้นไม่ได้ <laughs> เอาขึ้นขึ้นได้แล้วโอเคค่ะเป็นรถสีม่วงนะคะตรงนี้มีต้นคริสต์มาสเป็นสีสีด้วยนะคะพรมสีรุ้งโอเคแล้วก็มีไฟงานวัดด้วย แล้วก็ข้างในก็มีกล่องของขวัญอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะเราลงไปดูชั้นล่างกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โหน้องเลิกยัด เลิกยัดกันมาก่อนเลยอย่างแรกพี่ริต้ากดไม่ได้นะคะน้องๆโอ้ ไปน้องไปไปก่อนเลยไปน้องไปก่อนเลยไปเออ นั่นแหละอ่ะพี่ริต้าลงอ่ะลงมาข้างบนนะคะมันไม่ใช่ลงขึ้นมาข้างบนนะคะนี่เฮ้ยข้างในบ้านเขาอลังการอยู่นะมีไฟทรงไฟเส้นเป็นแบบสีรุ้งนะคะข้างนอกก็มีตกแต่งด้วยนี่ต้นคริสต์มาสเลยนะคะนี่ชั้นสองเฮ้ยตกแต่งไปยันหลังคาเลยเหรองงมากนี่น้องพร้อมน้องเหลือๆขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยแต่ว่ารอบบ้านไม่ได้ตกแต่งอะไรเนาะเขาอาจจะตกแต่งแค่ตรงนั้นอ่าเข้าข้างในบ้านนะคะ ห้ อันนี้ลิฟต์ไม่เกี่ยว ห้องน้ำ ห้องนอน ห้องนอนไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้ บ้านหลังนี้ก็ดูไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะ อ่า ห้องน้ำไม่มีอะไร โอเค งั้นเราไปดูชั้นล่างกันเถอะ อืม ชั้นล่างสุดตกแต่งอะไรไหม อ่า นี่นะคะ ไฟเส้นสีรุ้งนะคะ แล้วก็ลูกโป่งของขวัญใดๆ แล้วก็มีพรมด้วย เน้นเป็นไฟเส้นนะคะเนี่ย น้องอาจจะแบบพอไม่พอเวลาไม่ทันก็เลยใช้ไฟเส้นไว้ก่อน แล้วก็มีกล่องของขวัญบ้างประปรายนั่นเองนะคะ โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบนะคะ การตกแต่งของทีมนี้นะคะ ก็โหวตให้น้องได้นะคะ น้องชื่อทีมว่ายูนิคอร์นจ๋านั่นเองนะคะ โอเค ฝากโหวตให้ทีมยูนิคอร์นจ๋าด้วยนะ โอเคค่ะ สำหรับทีมสี่นะคะ ชื่อทีมว่าเรนโบว์เรนใจนะคะ สมาชิกประกอบไปด้วยออมบชีนะคะ น้องเซน น้องเมลยี่หวานั่นเองนะคะ ทีมนี้มีสี่คนนะคะ นี่ข้างในก็จะข้างหน้าก็จะมีสปอตไลท์สีรุ้งแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีลูกโป่ง เสียดายลูกโป่งสีแดงน้องไม่ได้เปลี่ยนตามสีนะคะ ไม่งั้นก็จะสวยกว่านี้นะคะ แล้วก็ไฟเส้นนะคะ ก็ได้อยู่ แล้วก็มีกล่องของขวัญเป็นสีๆนะคะ ข้างหลังบ้านก็ไม่มีมาก มีสปอตไลท์ประปราย มีพรมสีรุ้ง อ๋อ ฝั่งนี้สวยนะ ฝั่งนี้สวยนะ ฝั่งนี้ทางเดินเป็นแบบสีรุ้งเลย พี่ริต้าชอบตรงนี้นะคะ เพราะว่าทั้งกอหญ้าและพรมเป็นสีรุ้งหมดเลยนะคะ อ่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันบ้าง เพราะว่าบ้านหลังนี้ข้างในไม่มีอะไรมากเท่าไหร่หรอก คิดว่า ก็มีเป็นไฟเส้นนะคะ ไฟงานวัด แล้วก็ห้องน้ำมีอะไรไหม อ๋อ <laughs> มีไฟงานวัดข้างในห้องน้ำนะคะ อ่ะ เราลองขึ้นไปบ้างข้างบนเป็นยังไง ข้างบนก็มีไฟเส้น มีลูกโป่ง ลูกโป่งเนี่ยไม่รู้ว่าน้องเขารู้ไหมว่าลูกโป่งมันเปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วก็ชิงปล้นตัวเองเรียบร้อยแล้ว ข้างบนมีแค่ลูกโป่งกับไฟเส้นนะคะ ไม่ได้มีอะไรมาก อ๋อ มีดาวดวงดาวตรงนั้นด้วย จะไปเป็นดาวโดดเด่น <laughs> ประมาณนี้นะคะ บอกแล้วบ้านหลังนี้แบบเล็กน้อยจริงๆ เพราะฉะนั้นน้องก็เลยมี prop เหลือเยอะไว้สำหรับตกแต่งข้างนอกบ้านนั่นเองนะคะ ก็ใครนะคะที่ชอบการตกแต่งสีสดใสนะคะของทีมนี้นะคะ ที่บอกว่าสวยมากๆเนี่ย ก็โหวตฝากโหวตนะคะให้ทีมเรนโบว์เรนใจด้วยนะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ทีมสุดท้ายชื่อทีมว่า Rainbow is my love นั่นเองนะคะ สมาชิกมีชีนาน้ำหนาวอันดาไอด้าแล้วก็คอปเตอร์นะคะ ข้างหน้าก็จะมีเป็นป่าต้นสนนะคะ พร้อมกับกอหญ้าสีรุ้งนั่นเองนะคะ สวยงามมาก แล้วก็มีอะไรอีกอะไม่มีอะไรแล้วข้างนอกอ๋อมีประมาณนี้เลยข้างหน้าบ้านอ่ะข้างในมีแต่ไฟเส้นนะคะ นอกนั้นคือสิ่งที่เขาเนี่ยประดับมากันได้หมดนะคะ มีอันนี้ด้วยนะเขาเรียกอะไรนะที่นอนนะคะ เป็นสีม่วงนั่นเองนะคะ แล้วก็เน้นไฟเส้นนะคะ ไฟเส้นแล้วก็มีตัว Roblox ด้วยนะคะ ตัว Roblox แล้วก็ห้องน้ำมีอะไรไหมห้องน้ำไม่มีอะไรนะคะ ไม่รู้โต๊ะเก้าอี้นี่น้องวางเองหรือว่าเขามีมาให้ <laughs> อันนี้ไม่รู้เลยเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมันแบบมันสำเร็จรูปแบบเป็นสีรุ้งอยู่แล้ว โอ้ข้างบนมีค่ะ นี่มีพรมนะคะ สีรุ้งเลยสวยงามมาก แล้วก็เน้นลูกโป่งนะคะ เน้นลูกโป่งกับไฟเส้นต่างๆ นานาใดๆอ่าแล้วก็มีนี่ที่นอนเป็นตามสีด้วย แต่เขาน่าจะมีให้อยู่แล้วนะแล้วก็มีดอกไม้ ถ้าน้องเอาดอกไม้ไปข้างล่างจะสวยมากกว่านะคะ เพราะว่าข้างบนมันดูไม่ค่อยมีอะไรมากอยู่แล้วนะคะ ปกติ แต่น้องเน้นตกแต่งข้างบนนะคะ ข้างล่างก็เลยมีแค่ไฟเส้นนั่นเองนะคะ ก็ ใครนะคะที่ชอบการตกแต่งนะคะของทีมนี้ก็ฝากโหวตให้ทีม Rainbow is my love ด้วยนะคะ เย้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งตกแต่งบ้านนะคะธีมสีรุ้งในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็รักใครชอบใครนะคะ ชอบการตกแต่งของบ้านหลังไหนเนี่ยก็สามารถโหวตให้น้องๆนะคะ ตรงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ตามชื่อทีมที่พี่ริต้าบอกไปข้างต้นนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe มาก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่าย ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นั่นเองนะ เพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้าครอบครัว KitKat นะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัว KitKat ในจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ มีหกสีนะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวเจ็ด Robux ท่านวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย